มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีวันจันทร์ นะจ๊ะ วันนี้ก็มาแซ่บกันอีกแล้วมาอร่อยกันนะ ทำ น้ำยาป่าตีนไก่เหมือนเดิม แล้วก็มีลูกชิ้นด้วย นะ เออ ในหม้อก็กำลัง กำลังเดือดเลยเนี่ย ทำหม้อเล็กๆวันนี้หม้อไม่ใหญ่หรอก ยา เคี่ยวไว้เนี่ย ก็สำเร็จแล้ว น้ำยา เราก็ใส่ลงไปอีกแล้ววันนี้ ตีนไก่หรือว่าเล็บมือนาง อ้วนๆ วันนี้วันจันทร์ก็เพื่อนๆก็เริ่ม เนาะเหมือนเดิมทำงานอีกแล้ว อยู่อย่างนี้แหละวันหยุดเริ่มต้นทำงานใหม่ เล็บมือนางพี่ตู่ก็ได้ต้มไว้แล้ว เดี๋ยวมันก็เปื่อยไว นั่นแหละวนเวียนไปก็ อะไรก็สู้ขนมจีนไม่ได้ ขนมเส้นหรือว่าข้าวปุ้น แต่เราให้มันเดือดก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ลูกชิ้นปลากายนะเนี่ย ให้พี่ตู่ทำ เสร็จก่อนเนาะ แล้วค่อยมาดูกันใหม่ว่ามีอะไรมั่ง เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆจ๋าน้ำยาก็ เสร็จแล้วจ้ะ นี่ลูก ลูกชิ้นปลาเรียบร้อยเห็นไหม ใส่ใบมะกรูดด้วย ใบมะกรูดเอามาจากเมืองไทยนะ ใบใหญ่ๆ หอมๆเนี่ย เสร็จแล้วจ้ะ แต่วันนี้ยังทานยังทานไม่ได้ ถ่ายคลิปให้ดูวันนี้พี่ตู่ก็ น้ำยาป่าจ้ะ ตีนไก่กับลูกชิ้นปลากายจ้า นะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้ จะต้องไปหาหมอฟันก่อนเลยรีบทำไว้เนี่ย เพราะว่าหมอนัดให้ไปขูดหินปูนสามสิบนาทีเพื่อนๆ ปีละสองครั้งน่าเบื่อ ขูดจนฟันได้บางหมดแล้ว โอเคก็สำเร็จแล้วจ้ะ อันนี้ก็มีผักเนี่ย มีผักกาดดอง แล้วก็สะระแหน่ เนี่ยไม่อยากจะอวดเลยผักคิดเอ่อผักแมงลักอะ ปลูกไว้ที่สวนบ้าน มันตายนึ่งเนี่ย แต่ก็ยังดี ยังกินได้อยู่นี่ หอมเชียว มันเป็นอย่างเงี้ยมันตายนึ่งพี่ตู่ใส่ตู้เย็น ตู้เย็นคงจะเย็นจัดมั้ง แล้วก็ผักกาดดองจ้ะเนี่ย อืม แล้วก็ใบสะระแหน่ ขนมจีนขาวๆ กลับหัวไว้แล้วเนี่ย นะจ๊ะ วันนี้ทำไม่เยอะหรอกเนี่ยขนมจีนเนี่ย ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ ถั่วงอกล้างไว้ ตู่ชอบถั่วงอกกับขนมจีนเนี่ย แต่ว่า มีแตงกวาแต่โอ้ไม่เอาพอเนี่ย แค่นี้ผักแค่นี้ก็เยอะละ ของโปรดเลย ถ้าทานขนมจีนพี่ตู่น่าจะขาดไม่ได้ก็คือถั่วงอก แต่เนาะไม่มีไอ้หัวอะไรอะ หัวอะไรอะ หัวหัวปีใช่ไหมหัวอะไรน่ะ มาจากกล้วยน่ะ กะหล่ำปีหัวปีนั่นแหละ โอ้โหนั่นแหละอร่อย เอามาหั่นหั่นเป็นฝอยๆโอ้ย นี่แหละอาหารวันจันทร์จ้ะ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้มีเวลาทำหรอกยุ่ง เป็นไง ผัก ทานกับขนมจีน แค่นี้แล้วเนาะเพื่อนๆแค่นี้ก็ สุดยอดแล้วเนาะ นี่ ขนมจีนจ้าขนมจีนข้าวปุ้นจ้าข้าวปุ้น ขนมเส้นจ้าขนมเส้นเอาทุกภาคเลย นี่เราก็ ปิดได้แล้ว ไฟ สุกแล้ว นี่ อวดโชว์อีก มานะจ๊ะ ไม่ได้ตักโชว์วันนี้ เพราะว่าทำไว้เดี๋ยวไปหาหมอจ้ะ ขูดหินปูนก่อน กลับมาจะแซ่บหรือเปล่าไม่รู้ปากคอ นี่ นะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วดูคลิปให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า นี่ ตีนไก่ <laughs> นี่ผัก มา มา bye bye กันก่อน ก็ช่วยดูคลิปให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ ที่เพื่อนๆเก่าก็ยังมารับชมและกดไลค์กดแชร์ให้จ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่ทันไปหาหมอฟันก่อนจ้า บ๊ายบาย